มีหลายคนนะคะถามเบลว่าวางแผนการเงินให้คนอื่น แล้ววางแผนการเงินให้ตัวเองบ้างหรือเปล่าเบลเป็น financial planner เข้าปีที่ สาม แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เบลจะมาวางแผนการเงินของตัวเองให้ทุกคนดูกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเบลก็จะกำหนดเป้าหมายค่ะ เป้าหมายของเบลนะคะ ข้อ หนึ่ง ก็คือ cover ค่าใช้จ่ายจำเป็น มีเงินไปเที่ยวนะคะ และวางแผนเก็บเงินเกษียณค่ะ part แรกนะคะ ค่าใช้จ่ายจำเป็น ก็จะมีเป็น
ค่าน้ำประมาณเดือนละ สองร้อย บาท ค่าไฟประมาณ สองพัน บาท ค่ากินประมาณเดือนละ เก้าพัน บาทนะคะ แพงมาก <laughs> แล้วก็มีค่าใช้จ่ายค่าส่วนกลางคอนโดนะคะ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อปีค่ะ มีประกันสุขภาพประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทต่อปี ประกันรถยนต์ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อปีนะคะ ประกันออมทรัพย์ประมาณน่าจะประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อปีนะคะ ค่าที่อยู่อาศัยไม่ได้ชำระเพราะว่าคอนโดผ่อนหมดแล้ว ในส่วนของประกันสุขภาพของโบนะคะก็จะเป็นการคุ้มครองแบบเหมาจ่ายนะคะประมาณ ห้า ล้านบาท ก็จะเบี้ยก็จะอยู่ที่เนี่ยประมาณนี้นะคะสองหมื่นสองพัน บาทต่อปี ถ้าเราไม่มีประกันสุขภาพอะเราอาจจะต้องเผื่อเงินไว้สำหรับยามเราเจ็บป่วยมากกว่าปกติ แต่การที่เรามีประกันสุขภาพเราก็จะกันเงินไว้แค่ส่วนหนึ่งเพื่อซื้อความคุ้มครองของเรานะคะ
ค่าใช้จ่ายรายปี สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท part ต่อไปเนี่ยเบลจะพูดถึงค่าใช้จ่ายเที่ยวเล่น
ว่าเรามีอะไรบ้าง ไปออกกำลังกาย ไปยิม ไปปั่นจักรยาน ไปปีนผา หรือว่าไปเรียนเทนนิส ไปตีกอล์ฟอาทิตย์ละประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ เราจะมีการเก็บเงินไว้ไปสำหรับไปเที่ยวเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเดือนไหนไม่ได้เที่ยวเนี่ยเงิน หนึ่งหมื่น บาทก็จะเก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาไปใช้ตอนที่เราไปทริปอาจจะเป็นทริปใหญ่ทีเดียวหรือยังไงก็ได้ค่ะ
แสนหกหมื่นแปดพันต่อปี ค่าใช้จ่ายฉันแพงจังวะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่เที่ยวเนี่ย เงินเที่ยวเราสามารถเก็บเป็นเงินออมได้เหมือนกัน เป้าหมายของเบลเนี่ย ณ จุดนี้เบลไม่มีภาระ งั้นเป้าหมายเบลต่อไปคือการเก็บเงินเกษียณค่ะ
เรามาดูกันก่อนว่าเราจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่เบลเนี่ยว่าจะเกษียณตอนอายุ หกสิบ ปี คาดว่าจะมีอายุถึงประมาณกี่ปีนะคะ ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยก็จะดูที่อายุของบรรพบุรุษ ซึ่งบรรพบุรุษเบลก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปี แปลว่าระหว่างเนี้ยค่ะเราจะต้องมีเงินใช้ประมาณ ยี่สิบ ปีเนาะ เราก็จะเอาตัวเลข สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน มาคำนวณต่อ เพราะอันเนี้ยเป็นค่าใช้จ่ายรายปีของเบลไปอีก ยี่สิบ ปีเนี่ยเราจะต้องมีเงินแปดล้านสองแสนหกหมื่นบาท เป็นเงินก้อนที่จะสามารถใช้จ่ายยามที่เราเกษียณได้ แต่เรามีศัตรูนั่นก็คือเงินเฟ้อค่ะทุกคน
เงินเฟ้อเนี่ยจะทำให้เราจนลงทุกๆปี เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยทำให้ของแพงขึ้น โตขึ้นนะเราก็จะเห็นว่าก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็แพงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมค่าใช้จ่ายแต่ละวันเราก็จะแพงขึ้น เราสามารถเอาเงินที่เรามีอยู่ไปซื้อของได้น้อยลงค่ะ ถ้าเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี เงินแปดล้านสองแสนหกหมื่นจะเป็นเงินเท่าไหร่
เดี๋ยวเราจะมากดในเครื่องคิดเลขนะคะ แล้วเราก็จะใส่เลขว่าเราจะต้องการเงิน rate ปีละ สามเปอร์เซ็นต์ period เนี่ย ยี่สิบเก้า ปี โอเค สิบเก้า ล้านแก
เฮ้ยเหนื่อย ถ้าเราไม่มีเงินเลย เราต้องเก็บเงินปีละ หกแสนเจ็ดหมื่น บาท
ทีนี้เนี่ยเราก็จะดูว่าเรามีอะไรอยู่แล้วบ้าง ไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เงินฝาก ประกันออมทรัพย์ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หุ้น ทรัพย์สินอื่นๆ เช่น ที่ดิน ทอง แบบนาฬิกา อะไรก็ได้ค่ะ ถ้าเราตั้งใจแบ่งสัดส่วนนี้มาเพื่อการเกษียณ
สมมุติว่านะคะ ตอนนี้เบลมี ห้า ล้านบาท แปลว่าจาก สิบเก้าล้านห้าแสนเนี่ย เบลต้องหาเพิ่มอีก ห้าแสน บาทต่อปีนะคะ อันนี้คือการที่เราได้ตัวเลขเราคร่าวๆมาใช่ปะแต่เราจะไม่จบที่การวางแผนแค่นี้ เพราะว่าการเก็บเงินมันควรจะเอาเงินไปต่อเงิน ทำเงินให้ได้เงินมากขึ้น คุณอาจจะเอาไปแบ่งสัดส่วนจัดพอร์ตลงทุนระยะยาว ตั้ง ยี่สิบเก้า ปีอ่ะ มันมีโอกาสที่พอร์ตเราจะเติบโตอย่างน้อยสัก สี่ เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นการที่เรามีตัวเลขคร่าวๆเนี่ยมันทำให้เราวางแผนต่อได้ คือมันจะต้องเป็น part ต่อไปแล้วแหละว่าเราจะเอาเงินไปลงทุนในอะไรบ้าง จัดพอร์ตยังไง แบ่งสัดส่วนการลงทุนยังไง ให้มันเป็นการวางแผนระยะยาวของเราต่อไปนะคะสำหรับการวางแผนการเงินวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์ แล้วก็เอาไปลองทำตามได้นะ ขอให้ทุกคนคิดที่จะเริ่มวางแผนนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยเวลาเนิ่นนานไปถึงตอนเราอายุ ห้าสิบ หกสิบ เราก็จะมีเวลาที่เราเตรียมตัวน้อยลงไปอีก ฉะนั้นวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆ ก็ย่อมดีกว่านะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกัน